นี้แม่โจ้ได้นำการแสดงนี้นะครับมามอบให้กับทุกท่านได้ร่วมรับชมและเป็นการอนุรักษ์ว่าเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมของไทยให้คงอยู่สืบลูกสืบหลานต่อไปนะครับ ในงานครั้งนี้สิ่งที่ท่านจะได้รับชมนะครับเราเรียกการแสดงนี้ว่าหมากรุกคนนะครับหมากรุกคนซึ่งรายละเอียดต่างๆจะเป็นอย่างไรอีกสักครู่หนึ่งนะครับก็จะมีทางด้านของผู้เชี่ยวชาญมาให้คำแนะนำเรื่องของการแสดงนี้อีกครั้งหนึ่ง
สีม่วงเป็นสีพระประจำพระชนวารของ องค์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ต้องขอขอบคุณคณะเจ้าหน้าที่นะครับที่ตีตารางหมากรุกให้เราอย่างเยี่ยมยอด ถวายบังคมให้กับผู้บังคับบัญชา เหมือนเวลาท่านอาจารย์จะไปดูงานที่ไหนต้องขออนุญาตจากท่านอธิการบดีก่อน เออ เออดี โอ้โห ไม่น่าเชื่ออยากให้พ่อแม่มึงมาเห็นจังเลย นี่ลักษณะนะครับออกมานี่มีการท้าทาย ไอ้จ้า นี่ เออ มาฉี่ เอาหาเลขมาเจอเอาเอา ว้าวอ่า อ่าท่านอาจารย์เอกชัยจากวิทยาลัยเทคโนโลยีมาเขียนตัวเลขเพิ่มหน่อยแล้ว เราจะ เบอร์มันหายหาย นี่ นี่ วับจ้าจ้า เอา นักเรียนเทพศิรินมาเขียนหน่อยเลย สิบ เหลือง นี่ป้า ม่านโอ้โห เออ นี่โดนแน่มึงเอ้ยจ้า วับเอาเซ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 มึงเข้ามาอย่านะเว้ยเอากูจะทำอัทีมมาเลย เสร็จ อ้าวอ้าวเอายืนดาบอ๋อโหยืนดาบให้ฟันอีกวับจับปั๊บปั๊บอัพปั๊บเออถีบเออเอาไม่ไม่ไม่เอายืนดาบเอาขึ้นมาเฮ้ยขึ้นมาแหมเราเพื่อนกันอ่ะยืนดาบอีกทีเฮ้ยกูไม่ให้มึงอาทีบอีกโอ้โห หลายชั้นไอ้ สโลโมชั่นมึงแทงกูเลยโอ้โหตาย ปัญญาอ่อน เฮ้ยเฮ้ยตายแล้วพอแล้วเอากู้ภัย อ้าว มาเลยเว้ย อยู่ใกล้ ประเทศเพื่อนบ้าน นี่สาธุ ไอ้ มันตะเออเอาไปเก็บ กู้ภัยกู้ภัยเออกู้ภัยเออรู้สึกอันธพาลเว้ย โอ้ อายุปยุยโอ้ อ๋อ no เฮ้ยอะไร ทำอะไร อ๋อเรียกวิญญาณ เออ ฟอก โอเค มาเดินมา เดินมา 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 อาจารย์ให้ผมดูตาด้วยเดี๋ยวโอ้โห ผมก็มอง อ่ายี่สิบห้าไปสามสิบเก้า <laughs> นี่ ขุนตัวนี้ ส่งมาจากจังหวัดเชียงใหม่อำเภอสันทราย ใครเป็นคนสันทรายตบมือหน่อยแล้ว โอ้เพียบเลยว่าสันทราย โอ้ อวบอัน ขาว สัดส่วนสามสิบแปด ยี่สิบสี่ สามสิบแปด เป็นสัตว์